ผ่านไปแล้วกับ Diary of Tootsies Project Audition รอบแรก กับการค้นหานักแสดงในซีรีส์เรื่องใหม่จาก จี ที เอช ที่สร้างจากเรื่องราวบน Fanpage สุดฮอตอย่างบันทึกของตุ๊ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาณห้างเมย่าเชียงใหม่ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากเหล่าเพศชายสายภาคเหนืออย่างท่วมท้นกันเลยทีเดียว เพราะมากันทุกเพศสภาพ ทุกสายอาชีพ
แล้วได้ข่าวว่าโดดงานมา
แค่ออกก่อนงานแป๊บเดียว
แถมแต่ละคนยังมีความสามารถที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย
แฟนยังครับ
อ๋อพี่ยังไม่มีค่ะกำลังรอเนื้อคู่อยู่ค่ะ
แต่แต่สาววาย
แฟนนี่เขินนะ
ชายไทยที่พลาดรอบนี้ไป ก็ยังไม่ต้องเสียดาย เพราะเรายังมีอีกทีในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ที่ลาน Quartier water garden ชั้น ห้า The Emquartier ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไป ขอเพียงแค่คุณรักการแสดงและเป็นเพศชาย โปรดอย่าอายที่จะมาออดิชั่นนะจ๊ะ